มาแล้ว ขอดูหน่อยกันปืนอะไรเฮ้ยเหลืองกันไหม เอ เค ปืนดีปืนดี ไอ้เหลือง ไม่รู้เป็นไงไม่รู้เป็นไงผมไปช่วยพี่แล้วกันอย่าเพื่อนดูตายแล้ว ทุกคน มันยังมีอยู่ข้างในทุกคน ทำทรงมันเปิดทำทรงมันเปิดแล้วมายิงทางนี้ อยู่ไหนวะเอาเหี้ยหลอนไม่ใช่เลือกเว้ยเว้ยเว้ยโอ้โหก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมชาลีผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยคลังแสงใหญ่กันนะทุกคนด้วยปืน เอ อาร์ ห้าเจ็ด แบบกำๆเลยนะ เซตเนี่ยนะผมแต่งพอเข้าห้อง แปดหมื่น ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าผมเนี่ย จะสามารถรอดไปได้หรือเปล่าคนเดี๋ยวในตอนนี้เรามากับพี่จีนนะพี่จีนคนนี้ น่าจะโหดเอาเรื่องทุกคน แหมแล้วก็ ไปดูในเกมครับว่าเราจะเจออะไรกันบ้างหากคุณลองมองหาร้านเติมเกมคุณภาพผมแนะนำ ZGoldTH เติมได้ทั้งเกมมือถือและ พี ซี ไม่ว่าจะเป็น ArenaBreakout อาร์ วี Free Fire พับ จี Mobile หรือ Valorant และสามารถเติมเองได้ในเว็บด้วยระบบอัตโนมัติเพียงแค่ใช้ Use ไอ ดี และอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับที่เพจ ZGoldTH ลิงก์อยู่ใต้คลิป อุ๊ย เกิดตรงนี้ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกุญแจก่อนนะ โอเค เผื่อมีกุญแจอืมเนี่ยบอทยืนตรงนี้แล้วกัน ไปหน่อย หาก่อนทุกคนกุญแจกุญแจนะตรงนี้ อย่างน้อยเนี่ย อุ๊ย ของทอง โอเค สิงโตพับได้ทุกคน พอมันอยู่ในเซฟมันมันมันจะทำให้เราเข้าใจผิดว่าเป็นสิงโตนะทุกคนไอของแบบเนี้ย เย็บบอทนี้เยอะจังวะ โอ้ย ตายเอา อือหืออือหือ แต่ยาก แต่ยากชิบหายทุกคน ก็ตามไปเรื่อยๆครับช่องนี้ เดี๋ยวเราให้เข้าเข้าทีหลังก็ได้นะเพราะว่าเรามากันแค่สองคน แล้วเราเกิดอยู่ไกลได้ไหม ทำของไปก่อนนะแถวนี้ แล้วจะมีตี้เข้าไปนะทุกคน กุญแจโอ้โห ยิงกันยับเลยข้างหน้าเอาแล้ว เต็มเต็ม เพื่อนเราไปอยู่เรดาร์นะคนหนึ่ง อืม กุญแจโอ้โห กุญแจมาครับ เพราะว่าได้ซีดีจาก ตู้ตรงนี้บ่อยนะทุกคน มีคนเคยได้ด้วย มีผู้ชมที่ดูผมเนี่ยเคยได้ไหมครับซีดีตรงจุดเนี้ย ช่วยแชร์ประสบการณ์ให้ผมรับทราบแล้วตรงไหนดีตรงไหนโดนเนี่ยผมจะได้วิ่งไปเปิดด้วย แต่สำหรับผมตอนเนี้ยรู้สึกว่าจะเค็มสุดๆเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยเอามาน้อย ของทองก็ได้เนาะของทองก็ได้เจ๊กุญแจก็ได้เอา โอ้ บ้าบอ เกาะแล้วก็แตกแล้วนะทุกคน แตกไปนิดนึงละเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเกาะใหม่นะ <coughs> ค่อยๆเล่นทุกคนเราไม่จำเป็นเอ้ยยาเฮียโอเค ดู airdrop ครับ ดูเซ่วุ้ย โอ้เปลี่ยนคลิปมือดีไหมทุกคน คลิปตัวนี้แค่สองพันเองนะ ตัวที่เราใช้อยู่เนี่ยหกพันเจ็ดพันเลยนะ โอเค อยากเก็บพงเก็บขวดนะขอหน่อยก่อนละกัน เอามา บางคนเคยได้เอเลี่ยนนะในเนี้ย แต่มันไม่ใช่ผมไง มาดูของแต่งกัน เรามี ของอะไรอยู่ในนี้ <coughs> หมื่นห้าเลยนะอันเนี้ย โอเคเดี๋ยวเรา เก็บเลยก็ได้นะ ปึ๊บอุ้ยเลเซอร์เลเซอร์ ประกอบเลย <laughs> มา มาหามาหาประกอบเอาข้างหน้าทุกคน <laughs> ดูกล่องนี้ ของทองมาก็ได้เพื่อน อะไรอ่ะโอ้โหหมวก เอาติดโอ้โห เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวลงนะ หืมเหี้ยเหลืองกูจะแซบของฟรีซะหน่อยมึงอย่าเพิ่งมา ทุกคนให้เหลืองมันมา ผมจะไปโซยโซเฟียนะ นี่นะ มาแล้ว ขอดูหน่อยกันปืนอะไรเอ้ยเหลืองกันไหมเอเค ปืนดีปืนดี ไอ้เหลือง นึกว่าตายแล้วแม่งนั่งด้วยไอ้เหี้ยชีพหายแล้วแค่ปวดหมดทุกคน อ๋อย สวยละสวยละสวยโอ้ย อย่ายิงเยอะ อย่ายิงกูเยอะไม่เจ็บ ไม่ได้ทุกคนไม่ได้ละ เดี๋ยวผมโซยไอ้นี่แล้ววิ่งหนีเลยว่ะ ไปก่อนไม่อยู่แล้ว โอเคมาของแดง เข้ามาแล้วทุกคน เข้ามาแล้วปะ ของ ของที่เป็น ของเบนเทเลตไอ้พวกเนี้ยน่าจะออกแค่ช่องนี้ช่องเดียวนะส่วนเหลือน่าจะเป็นเลือดเป็นอะไร แต่ก็เอาหมดละจังหวะเนี้ย มีเลือดแบบ สองช่องปะเอาไว้ใช้ โอ้โหกระสุน ส่วนทองส่วนทองก็ไม่ได้ เชย ความดีๆก่อนไหมป้า มา มาอีกที ยิงเลยละกัน รีเฟกผมไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะทุกคน เล่นช้านะเอ้ยโอเคได้ละ อันนี้แหละที่เราต้องการนะทุกคน ระเบิดระเบิดระเบิด เก็บมานี่ได้ใช้นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะไปเก็บของในตัวนั้นละแล้วก็ ดูแนวทางว่าจะเข้าไปข้างในดีไหมหรือว่า หรือว่ารอตรง โอเคทุกคน เอ เค สวยเลยเกาะ ปึ๊บ อืมปอใหญ่ทุกคนปอใหญ่โอ้โหข้างในเดือดเดือดมาก เก็บมาก่อนนะ มีเสียงบอดร้องด้วยทุกคน คนเขาจะเจ็บนะทุกคนข้างในอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเหล็ก เหล็กมาก่อน อะไรเพิ่มมูลค่าได้ตอนนี้ผมเอาหมดก่อนนะทุกคน โซยมาก่อน อย่าเปลี่ยนเหล็กกันนะ ใจเย็นครับพี่อย่าเพิ่งยิงผมครับ อืม ยิงยับยิงกันยับข้างในอ่ะยิงกันยับ ไม่ต้องรีบนะทุกคนเราค่อยเข้าไปทีหลังก็ได้ให้มันเคลียร์ก่อน ไม่รู้มันอยู่กี่ตัวนะ เดี๋ยวเราตามเพื่อน ไปแล้ว พี่จีนรอผมด้วยปึ๊บ ข้างในทุกคน ข้างบนข้างบนข้างบน เดี๋ยวจีนเอาแล้ว จีนเสร็จแล้วทุกคนพี่จีนเสร็จแล้ว สวยพี่สวยพี่สวย ไม่รู้เป็นไงไม่รู้เป็นไงผมไปช่วยพี่แล้วกันอย่าเพื่อนดูตายแล้ว ทุกคน มันยังมีอยู่ข้างในทุกคน ทำทรงมันเปิดทำทรงมันเปิดแล้วมายิงทางนี้ อยู่ไหนวะเอาเหี้ยหลอนไม่ใช่นี่วุ้ยวุ้ยวุ้ยโอ้ย ยิงแบบคอเคล็ด เหี้ย ยิง <laughs> ยิงแบบคอเคล็ดเลยทุกคน โอ้โห ถ้าวัดกันจริงๆผมสู้เขาไม่ได้นะเขายิงแบบคอเคล็ดถ้าเกิดแบบ สู้กันที่โล่งเนี่ย เฮ้ย คน โอ้โห เดี๋ยวผมรีตัวแป๊บนึงผมจะได้โซยของเขาแบบ เต็มที่เลยคน ในตัวเราตอนนี้แสนแปดแล้วทุกคน นี่ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะถ้าเกิดของมันเยอะเนี่ยผมอาจจะต้องรีนะทุกคน ว่าศพนะไม่ได้มีแค่ตรงนี้แน่นอนนะ อาจจะได้เอาของเพื่อนกลับด้วยนะอุ้ยแม็กฟอร์มา เดี๋ยวมาก่อน อย่าเยอะเอ้ยของทอง จะได้เอาไหมอันนี้ของทองเนี่ย จะเก็บยัด เฮ้ย เสียงอะไรข้างล่าง เหลือเวลาจะแปดนาทีว่ะโอ้นี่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  มาเลย หมวกหกว่ะ หมวกหกก่อห้าว่ะฟอร์เฟอร์เต็มหมด สวยแล้วก่อนผมว่าผมน่าจะต้องรีเพื่อเก็บของจริงๆแล้วล่ะ เฮ้ยดูดิ อิ่มแป้อย่างนี้ อิ่มแน่นอน โอ้โห โอเค อาจจะต้องรีนะอีกหน่อยแป๊บนึง ดูนะเขาใส่อะไรไว้ข้างใน ทีก็ศูนย์ ใช้ได้อยู่ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปสับออกเลยเดี๋ยวไม่ทันนะตอนนี้มูลค่าเซ็ตของเราก็แปดแสนแล้วทุกคนอืม เป็นไปได้คลังแสงใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะปกติไปเฉิดฉายที่คลังแสงเล็กกันประจำเลยกับพวกน้องมิกเซอร์วีหรือว่าน้องซูเปอร์จี ใช่ไหมเดี๋ยวผมเคลียร์กระสุนก่อนปะ อืมเอาเต็มแล้ว ยิงเลย โดนใครวะน่ะใครมันล้มพับอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวแป๊บนึงขอดู safe ก่อน safe ไม่เปิดด้วยทุกคน มีเวลาอยู่อีกนิดหน่อยนะ ปั๊บ มาเลย โอ้โห สองช่องซีดีปะเนี่ย อือไปทุกคนเก็บของตัวข้างนอก ทันไหมวะเนี่ย ก่อห้าเออ เอ็ม เค สวยแล้ว เดี๋ยว เอ็ม เค นี่อยากได้อยู่นะ พอ พอปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บนึงค่อยๆคิดค่อยๆคิดแต่เวลาจะหมดแล้วค่อยๆคิด เอาเอานี่ ทิ้งไปเลยอันนี้ นี่มาปึ๊บทิ้งหมวก จับฟอใส่แล้วก็เอา เอ็ม เค ไป ปั๊บ มาแปลงมาก่อน คลิปมือนะ แม่ เอาเก็บเสียงไปไม่ได้หรอ ดูในกระเป๋าเขาใส่อะไรมาบ้าง โอ้โหเปิดกระเป๋าเจอกระเป๋าเฮ้ย แม็ก magazine magazine ก่อน ปึ๊บ เฮ้ยทุกคน ไม่ควรต่อละเดี๋ยวเวลาจะหมดก่อนนะ สองนาทีเหลือเวลาออกกี่วิวะเนี่ยของเราก็จะได้มาประมาณนี้นะคนผมก็ไม่ได้เซียนเท่าไหร่นะในการเก็บของก็ปึ๊บปึ๊บสลับโอเคลูก เอ หนึ่งเป็นของเรา เก้าแสนนะ ยิงไปแค่ตัวเดียวทุกคนออกเก้าแสน ให้คลังแสงมาดีอย่างนี้นี่เองเว้ยเดี๋ยวผมจะมา ผมจะให้คลังแสงใหญ่เนี่ยเป็นบ้านของผมโรเจอร์แป๊บนึงโรเจอร์ให้พี่ได้ ถ่ายลงถ่ายรูปถ่ายอะไรก่อน โหอิ่มๆเลยทุกคนแต่เนี่ย ก็ ขอบคุณผู้ชมนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเกิดชอบเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บจุ๊บ